สนับสนุนโดย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกันเป็นประจำนะครับกับผมพงษ์พสุอุณาพรหมและรายการ Giff Inspire แรงบันดาลใจสร้างได้ด้วยตัวคุณครับ วันนี้รายการของเรามีแรงบันดาลใจดีๆ จากแขกรับเชิญคนพิเศษ มาฝากท่านผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับถ้าว่าแรงบันดาลใจของเราในวันนี้จะเป็นอย่างไร ติดตามชมตั้งแต่ช่วงที่ 1 ไปจนถึงช่วงสุดท้ายนะครับ และท่านจะค้นพบกับแรงบันดาลใจที่มีค่ามากๆเลยทีเดียว แขกรับเชิญของเราในวันนี้เป็นนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จในธุรกิจเครือข่ายของกิฟฟารีนครับ ผู้บริหารระดับ Paradise คุณชัยรัตน์และคุณระพีพัฒน์ คำรอดครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับสู่รายการ Giff Inspire นะครับ คุณชัยรัตน์และก็คุณระ
ครับ
แล้วพี่พัด
พีพัฒน์นะครับ มีชื่อเล่นไหมฮะทั้งสองท่าน
มีค่ะคุณเปิ้ลค่ะ
คุณระพีพัฒน์ชื่อเปิ้ลนะครับ
ค่ะ
ของผมชื่อชัยรัตน์เลยครับ
คุณชัยรัตน์ชื่อเล่นเท่มากนะฮะ
ครับ
ชื่อจริงชัยรัตน์ชื่อเล่นชัยรัตน์เหมือนกันนะครับ
ค่ะ
คุณเปิ้ลกับคุณชัยรัตน์เนี่ยก็ถือว่าเป็นคู่ชีวิตที่ร่วมกันสร้างครอบครัวมานะครับ แต่ว่าเส้นทางของการสร้างครอบครัวสร้างความมั่นคงเนี่ยมันไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบอย่างแน่นอนนะครับ มันคงจะต้องเต็มไปด้วยการคิดแล้วก็การวางแผน เพราะฉะนั้นเนี่ยทั้งสองท่านน่าจะเป็นตัวอย่างที่ดีในการตัดสินใจจะทำอะไรบางอย่างเพื่ออนาคต แต่ถ้าว่ากว่าจะคุยถึงเรื่องนั้นเนี่ยเรามาคุยกันเรื่องก่อนหน้านี้ดีกว่า เราย้อนเวลานะกลับไปสู่เรื่องราวในวัยเด็กของเรากันทั้งสองท่านเลยนะครับ
ค่ะ
ครับ
ถามคุณเปิ้ลก่อนนะครับว่าชีวิตในวัยเด็กพื้นเพเป็นคนที่ไหน
ค่ะ
แล้วก็ตอนเด็กๆคุณเปิ้ลใช้ชีวิตยังไงครับ
ค่ะ ในวัยเด็กก็คือพื้นเพเป็นคนจังหวัดนครปฐมนะคะ
ครับ
มีพี่น้อง6คนเป็นคนที่5ค่ะ
ครับ ครับ
แล้วก็พื้นเพที่บ้านเนี่ยเป็นค้าขาย
ครับ
ค้าขายเกี่ยวกับสินค้าเบ็ดเตล็ดทั่วไปค่ะแล้วก็เป็นอาชีพค้าขายแล้วก็ช่วยแม่ช่วยพ่อแม่ในการค้าขายมาโดยตลอด
ครับ
ค่ะ
เราดูคุณพ่อคุณแม่ค้าขายเนี่ยแล้วตอนเด็กๆเนี่ยเราชอบอาชีพค้าขายไหม
ค่ะ จะพูดถึงว่าชอบก็คือไม่เชิงค่ะเหมือนกับว่าการค้าขายเนี่ยจะต้องตื่นเช้า
ครับ
แล้วก็ต้องเก็บของดึก
ครับ
ตรงเนี้ยคือเป็นอุปสรรคเหมือนกัน
ครับ
เพราะฉะนั้น โตมาเนี่ยคิดว่าตัวเองคงไม่ค้าขายแน่นอน
พูดง่ายๆกลัวเหนื่อย
<laughs> ใช่ค่ะ
กลัวเหนื่อยพอพูดถึงค้าขายนึกถึงเลยตื่นกี่โมงวะเนี่ยตื่นเช้าแน่นอนเลยที่บ้านค้าขายอะไรโทษนะตอนนั้น
ค่ะ ค่ะ ค้าขายเสื้อผ้า
ครับ
แล้วก็ของใช้ทั่วไปค่ะ
แล้วพอเราคิดว่าเรากลัวเหนื่อย
ค่ะ
กับอาชีพค้าขายเนี่ยแล้วมันมีอาชีพอะไรมาแทนที่ไหมเขาเรียกว่าความต้องการอยากจะทำอาชีพอื่นๆเนี่ยอยากทำอาชีพอะไร
ก็คือความใฝ่ฝันเนี่ยคืออยากเป็นทันตแพทย์
อ่า
ในสมัยเด็กเลยนะคะ
ครับเพราะว่าเขาว่ากันว่าทันตแพทย์นี่ตังค์เยอะนะ
แต่ ใช่ค่ะ
หมอฟันนี่รายได้ดีทีเดียว
ใช่ค่ะ
ครับ
ใฝ่ฝันเป็นทันตแพทย์เพราะว่าอยากช่วยคนไข้แล้วก็อยากทำให้ที่บ้านเนี่ยมีรายได้ที่มากขึ้นค่ะ
ครับ ครับ แล้วเราได้มีโอกาสวางแผนการเรียนเพื่อตั้งเป้าไปสู่การเป็นทันตแพทย์ไหม
ก็โดย ตั้งแต่เด็กมาเนี่ยก็คือเรียนได้ที่หนึ่งที่สองมาโดยตลอด
เป็นเด็กเรียนเก่ง
ค่ะ
ครับ
แล้วก็ตั้งใจในการเรียนแต่เผอิญเอนทรานซ์ไม่ติด
ครับ ครับ
เอนทรานซ์ไม่ติดทันตแพทย์แต่ติดสาขาอื่นแทน
ครับ ครับ
ก็คือไปติดทางด้าน food science ค่ะ
ครับ
ค่ะก็เลยหักเหมาทำทางด้านเป็น food science แทน
เอาล่ะ ก็ในที่สุดเราก็มาเรียน food sci ทั้งที่ในใจชอบทันตแพทย์
ค่ะ ค่ะ
แต่ไหนๆติดแล้วเรียนซะหน่อยละกัน
<laughs>
<laughs> แล้วพอเราไปเรียน food sci เสร็จจบออกมางานเนี่ยคือต้องบอกว่าเกี่ยวกับสาขาทางด้านเขาเรียกแปลเป็นไทยก็คือวิทยาศาสตร์
ทางการอาหาร
ทางการอาหารเนี่ย
ค่ะ
เราก็ต้องมาทำงานทางด้านนี้
ใช่ค่ะ
ครับ ทำงานที่แรกก็เกี่ยวกับด้านนี้ไปเลย
ใช่ค่ะก็คือจบมาเนี่ยมีหลายที่ที่ไปสัมภาษณ์งาน
ครับ ครับ
ติดหลายที่มากแต่เลือกที่จะไปทำงานที่ปราจีนบุรี
ครับ
ค่ะ
สาวนครปฐม
ค่ะ
แต่ทำไมถึงไปทำงานที่ปราจีนบุรี
เผอิญอยากไปศึกษางาน
ครับ
แล้วก็เป็นงานที่เราคิดว่าเหมาะกับเรา
ได้บริษัทที่คิดว่าตัวเองอยากจะทำ
ที่ ใช่ค่ะ
แม้ว่าเขาจะต้องให้ไปอยู่ปราจีน เราก็คิดว่างานมันดูตื่นเต้นดี
ค่ะ ค่ะ
ละครับ นี่ละเรารู้แล้วคุณเปิ้ลเขาไปอยู่ที่ปราจีนบุรีมาถามคุณชัยรัตน์บ้างนะครับ
ครับ
ชีวิตในวัยเด็กพื้นเพคุณชัยรัตน์เป็นคนที่ไหนฮะ
เป็นคนจังหวัดปราจีนครับ
อ๋อผมพอจะเดาเรื่องต่อได้แล้ว
ครับ
<laughs> เล่าให้เราฟังต่อสิครับ
เป็นคนผมเป็นคนจังหวัดปราจีนนะฮะมีพี่น้องด้วยกันก็5คนนะฮะเสียชีวิต1คนตัวผมเองเนี่ยเกิดมาจากครอบครัวของเกษตรกร
ครับ ครับ
นะฮะแล้วเราก็มีความฝันในวัยเด็กว่าเราอยากเป็นเจ้าของกิจการนะฮะ
ครับ
ด้วยข้อจำกัดนะฮะของเกษตรกรก็คือ ไม่สามารถกำหนดกลไกทางการตลาดได้ในเรื่องของราคาละเราเห็นพ่อค้าคนกลางเนี่ยสามารถกำหนดได้
ครับ
อยากได้กำไรเท่าไหร่ก็คือมีการไปติดต่อซื้อขายเพื่อเพิ่มมูลค่าขึ้นนะฮะ
ครับ
แต่นี้ในการลงทุนการเกษตรเรามองดูว่าสูงมากกับสิ่งที่พ่อได้รับเนี่ยผลตอบแทนกลับมาเนี่ยมันไม่สอดคล้องกัน
เราเริ่มสังเกตชีวิตของการทำงานของคุณพ่อ
ครับผม
มาตั้งแต่เราเป็นเด็กเลย
ครับผม
คือคลุกคลีกับการที่คุณพ่อทำสวน
ครับ
แล้วรู้สึกว่าผลผลิตเนี่ยกับราคาที่เก็บเกี่ยวไปจำหน่ายเนี่ย
ครับ
มันไม่ไปในทิศทางเดียวกัน
เพราะว่ามันจะเกิดจากเรื่องของสมมุติว่าถ้าวันนี้เราบริหารจัดการในเรื่องของการเกษตรได้ดีสมมุติว่าสวนเราสามารถเพิ่มผลผลิตได้
ครับ
แต่เมื่อมีการล้นตลาดนะฮะก็คือ demand supply คือราคาก็ย่อมถูกลงถูกไหมครับ
ครับ ใช่
แต่ถ้าเราผลิตได้น้อยมันก็ยิ่งไม่คุ้มต้นทุนนี่คือกลไกการตลาดจะเป็นแบบนี้นะฮะ
ครับ อืม แล้วตอนเด็กๆเนี่ยเราซึมซับเอาการทำสวนของคุณพ่อกิจการตรงนี้แล้วเนี่ยจริงๆแล้วลึกๆตอนเด็กเนี่ยเราอยากจะโตขึ้นมาแล้วทำอาชีพอะไรล่ะฮะในเมื่อเราเติบโตมาในวิถีแบบนั้น
ตอนแรกพอเติบโตมานะฮะพอเรียนจบนะฮะเรียนจบเนี่ยทางด้านจริงๆแล้วคุณพ่อคุณแม่เนี่ยอยากให้เป็นข้าราชการ
ครับ
คือเขามีความรู้สึกว่าสามารถเบิกได้ในเรื่องของค่าใช้จ่าย
มีความมั่นคงสวัสดิการดี
มีความมั่นคง ครับแต่ตอนนั้นเราก็ไม่ค่อยเห็นด้วยนะฮะแต่ว่าก็ตามใจเราก็ไปสอบเป็นนักเรียนนายสิบนะฮะ ซึ่งตอนนั้นนักเรียนนายสิบก็คือรายได้อยู่ที่ประมาณ 4,000 กว่าบาท
ครับ
4,000 กว่าบาทเราคิดว่าไม่น่าจะพอค่าใช้จ่ายแน่นอนเพราะว่าเนื่องจากว่าตัวผมเองเนี่ยเป็นลูกคนโตนะฮะ
ครับ
ตอนนี้เราคิดว่าถ้าเราไม่มีโอกาสน้องเราก็ย่อมไม่มีโอกาสด้วยนะฮะ
อืม
ผมก็พยายามโต้ตอบนะฮะคือปรึกษากับพ่อว่าขอเปลี่ยนไม่ทำงานเอกชนนะก็คืออยากทำงานที่เกี่ยวกับทางด้านของบริษัทเพื่อเอาความรู้นะฮะองค์ความรู้ต่างๆมาแล้วก็จะเป็นโจทย์ที่ทำให้ผมเนี่ย
ครับ
สามารถไปทำธุรกิจด้วยตัวเองได้
ครับแต่ก็ได้ข่าวว่าไอ้เรื่องหัวธุรกิจเนี่ย
นะครับ ครับ
มันมีแวบๆมาตั้งแต่เด็ก
ครับ
ฮะแต่ที่บ้านอยากให้ทำราชการลึกๆจริงๆอยากทำธุรกิจ
ใช่ครับ
ครับ
เพราะว่าจุดหนึ่งเนี่ยผมอยากแก้ไขคือ mindset หรือว่าปมด้อยส่วนหนึ่งของตัวเองด้วยคือตัวเองเป็นคนขี้อายเป็นคนไม่กล้าแสดงออกนะฮะแต่นี้จุดหนึ่งเนี่ยถ้าเราแก้ปมแก้
ครับ
mindset ตรงนี้ได้นะฮะคือเปลี่ยนความกลัวให้เป็นความกล้านะฮะเราก็สามารถจะเดินตามฝันเราได้นะฮะเพราะว่าในส่วนตัวผมเองเนี่ย
อืม
ผมเชื่อว่าคนจะประสบความสำเร็จเนี่ยมันต้องประกอบไปด้วย สามอย่างนะฮะในเรื่องของฮวงจุ้ยก็คือจุดหนึ่งก็คือชะตาฟ้านะฮะชะตาฟ้าเราไม่สามารถกำหนดได้จริงไหมฮะ 33%
อ่า เขาเป็นพื้นเพเดิม
ใช่ฮะ33%ก็คือ เราไม่กำหนดได้ส่วนที่สองคือชะตาเขาเรียกว่าชะตามนุษย์ชะตามนุษย์ก็คือ ขึ้นอยู่ที่ตัวเราเองมีความขยันหมั่นเพียรขนาดไหนมีการเรียนการศึกษามากน้อยแค่ไหนนะฮะแล้วก็
ครับ ครับ
อีก 33%ก็คือมาจากอีกส่วนหนึ่งก็คือชะตาดิน
ครับ
ชะตาดินก็คือ ที่ที่ทำงานนะฮะก็คือที่ที่หาเงินนะฮะนี่คือผมมองจากจุดนี้มาโดยตลอดเลย
อืม ครับเราก็เลยมองออกอันนี้เป็นความรู้ใหม่สำหรับตัวผมด้วยนะแปลว่าเราต้องมองออกว่า
นะครับ
33%แรกเนี้ยไม่เป็นไรหรอกมันมาแบบนี้อยู่แล้ว
ครับ ครับ ครับ
แต่ที่เหลือเนี่ยชะตามนุษย์กับชะตาดินนี่แหละเป็นสิ่งที่เรากำลังจะมา
ครับ ครับผม ครับ
เลือกว่าเราจะไปทางไหน
ครับ
ท้ายที่สุดแล้วเราก็ต่อรองกับที่บ้านบอกขอไม่ทำงานราชการ
ครับ ครับ
ขอมาทำงานเอกชนแทน
ครับ
แล้วเราไปเลือกเรียนทางด้านสาขาไหนครับเพื่อที่จะเอื้อให้เราเนี่ยเข้าไปอยู่ในบริษัท
ผม ครับผมเรียนทางด้าน
ที่อยู่ในแวดวงธุรกิจ
วิทยาศาสตร์
ครับ
นะฮะเพราะเนื่องจากว่าตอนนั้นในเรื่องของวิทยาศาสตร์เนี่ยยังไม่ค่อยแพร่หลาย
ครับ
ฮะยังไม่ค่อยแพร่หลายแล้วก็ตอนนั้นเนี่ยกลุ่มของเทคโนโลยีเนี่ยเริ่มเข้ามาด้วยส่วนหนึ่งนะฮะแล้วก็
ครับ
อีกส่วนหนึ่งก็คือบริษัทของผลิตยานยนต์เริ่มเข้ามาเพราะตอนนั้นผมจบมาเนี่ยช่วงของปี38
ครับ ครับ
แล้วก็ช่วงนั้นก็เป็นช่วงที่มีบัณฑิตทางด้านวุฒิปริญญาตรีน้อยมากนะฮะเรียกว่าไปสมัครงานโรงไหนได้ทุกโรงเพราะเนื่องจากว่าคือตอนนั้นเนี่ยคนยังไม่กระตือรือร้นในเรื่องของการศึกษาไงครับ
ครับ อืม ครับ เราก็เรียกว่าถ้าเทียบกับคนในวัยเดียวกันเนี่ยก็ถือว่าพื้นฐานความรู้ของเราเนี่ยได้เปรียบ
ครับ ครับ
นะเป็นใบเบิกทางในยุคนั้น
ครับ
แล้วเราก็เข้าไปทำงานคนนี้นะคุณเปิ้ลไปทำงานบริษัทที่เกี่ยวข้องกับสาขาที่ตัวเองเรียนจบเลย
ครับ
ค่ะ
แล้วคุณชัยรัตน์จบวิทยาศาสตร์
ครับ
แล้วบริษัทแรกที่ทำงานเกี่ยวข้องกับอะไรฮะ
บริษัทแรกเนี่ยผมไปทำอยู่กับบริษัทญี่ปุ่นเกี่ยวกับ air condition
ครับ
นะฮะซึ่งเป็นบริษัทยักษ์ใหญ่ในเมืองไทยแต่ว่าส่งขายที่ต่างประเทศตลอด
ครับ
นะครับ
จากนั้นก็เปลี่ยนงานอีก
ก็เปลี่ยนงานอีกค่ะช่วงนั้นเป็นหัวหน้าฝ่ายเราอยู่ในส่วนของฝ่าย
ครับ
store
ครับ
เราพยายามศึกษาว่าวิธีการสั่งของวิธีการบริหาร cash flow เป็นยังไงบ้างถ้าในกรณีว่ามันใช้ทุนอย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็ในการผลิตสินค้าเนี่ยในการส่งออกในเรื่องของการบริหารจัดการเรื่องของระบบ
ครับ
warehouse นะฮะก็คือ input output อย่างเงี้ยให้สอดคล้องกับ cash flow
ครับ
นะฮะถ้าเราบริหารจัดการตรงนี้ได้นั่นหมายความว่าเราก็จะมีเงินเหลือในเรื่องของการบริหารจัดการล็อตต่อไป
ครับ
นะครับ
ดูเหมือนเราจะใช้ประสบการณ์จากการทำงานประจำเนี่ยเอามาเป็นต้นทุนความรู้ของเราเก็บเกี่ยวมาเรื่อยๆสะสมมาเรื่อยๆถามนิดนึงว่าแล้วมาเจอคุณเปิ้ลตอนไหน
ครับ ครับ มาเจอคุณเปิ้ลตอนพอดีผมเปลี่ยนย้าย field งานมาทำเกี่ยวกับเรื่องของ อาหารกระป๋องนะฮะที่จังหวัดปราจีนโดยปกติตอนแรกทำงานอยู่ที่ชลบุรี
ครับ ครับ
นะฮะแล้วก็ย้ายมาบริหารงานอยู่ที่บริษัทเดียวกัน
ถือว่าอ๋อมาทำงานที่เดียวกัน
ครับ
ค่ะ
ทำงานที่เดียวกันเจอกันนั่นแหละเป็นชะตาฟ้าละ
ครับ
<laughs> เออชะตาฟ้าเขากำหนดว่า
ครับผม
ขนาดอยู่ที่อื่นแท้ๆนะไปทำงานชลบุรีนะและนี่ก็สาวนครปฐมยังอุตส่าห์มาเจอกันที่ปราจีนบุรี
ครับ
นะครับก็เขากำหนดมาแบบนี้ก็เจอกัน
ครับ
ชอบพอกันใช้ชีวิตคู่อยู่ด้วยกัน
ครับ ครับ
นะครับ ตอนนั้นคุณชัยรัตน์เนี่ยดูเหมือนเป็นนักคิดนักวางแผน
ครับ ครับ
ค่ะ
แต่งงานแล้วเนี่ยคิดอะไรใหม่ๆบ้างทีนี้
คิดอะไรใหม่ๆคือคิดอยู่เรื่องหนึ่งคือเรื่องของการสร้างครอบครัว
ครับ
นะฮะจริงๆทัศนคติของเราสองคนเนี่ย มันจะมีความแตกต่างกันอยู่คือเราเป็นผู้บริหารฝ่ายผลิต
ครับ
คือเราเป็นนักผลิต ส่วนอันนี้จะเป็นฝ่ายบริหารทางด้านคุณภาพก็คือควบคุมคุณภาพตรวจสอบคุณภาพ
ตัวควบคุมคุณภาพ
ค่ะ
ฮะ
นะฮะแต่เราพยายามให้เขามีทัศนคติในเรื่องของเชิงธุรกิจว่าในเรื่องของการสร้างมูลค่าการบริหารต้นทุนเนี่ยคือเราจะมีความรู้ที่มากกว่านะฮะ
อืม
แล้วเราเองก็พยายามเลือกงานให้กับเขานะฮะว่าจากตอนแรกเลยถ้าอยู่งานบริษัทเนี้ย สายป่านไม่ยาวนะฮะเนื่องจากว่าเราดูจากลูกค้าเราดูจากอะไรหลายๆอย่างแล้ว
อืม คือเลือกบริษัทที่มั่นคง
ครับ
ให้กับภรรยา
ให้กับภรรยา
แนะนำภรรยาว่าถ้าเธอจะทำงานควรจะทำงานแนวนี้แบบนี้บริษัทนี้
ครับ ครับ
ดูแล้วน่าจะมีอัตราการเติบโตที่ดี
อ่า ครับก็คือดูจากชะตาดินไงฮะก็คือที่ทำงานเพราะว่างานเป็นเครื่องมือหาเงิน
อ๋อ ครับ
ถูกไหมฮะคือถ้าอยู่ในสถานที่ที่มีโอกาสเราก็จะเป็นผู้ที่มีโอกาสไปด้วย
ครับ
คือตรงนี้มันไปตอบโจทย์ของชะตาชะตาฟ้าก็คือวาสนาถ้าเราอยู่ในที่ที่มีโอกาสเราย่อมมีโอกาสไปด้วย
แหมท่านผู้ชมครับเรานั่งคุยกับแขกรับเชิญของเราในวันนี้นี่เราก็มีความรู้ใหม่ๆเกี่ยวกับเรื่องของวิธีคิดในการวางแผนชีวิตได้เป็นอย่างดีนะครับแต่เดี๋ยวช่วงหน้าเราจะมาดูว่านักวางแผนอย่างคุณชัยรัตน์เนี่ยจะวางแผนการสร้างความมั่นคงให้กับครอบครัวด้วยวิธีไหนอีกช่วงหน้ามาติดตามกันนะครับ
ปกติพี่ใช้ผลิตภัณฑ์ที่ไหนก็บอกว่า ก็คือห้างสรรพสินค้าทั่วไปก็ถามว่าใช้เดือนละเท่าไหร่บอกว่าเดือนละ
ครับ
4,000 บาท
อืม
นะฮะเดือนละ 4,000 บาทเขาบอกว่าพี่ทำเงินหายเดือนละ 1,400 บาทนะ
อืม
ก็ถามว่าทำเงินหายที่ไหน เขาบอกว่าไม่ใช่หายอย่างเดียวนะพี่ประกันชีวิตพี่ก็ไม่มีด้วยทั้งสามีภรรยาคนละ120,000
นี่คือคนที่ขับรถพูด
ใช่ครับ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็ถามว่าแล้วที่ไหนมันให้ล่ะอย่างเงี้ยฮะเขาก็บอกว่าที่
ครับ
Giffarine มันให้